เอาแล้วก็ ริแค่นี้พอ อังอาตัดออกไปเลยนะครับ ก็ อะนะครับอะนี่ เวลาจะเขียน ตัวหนังสือภาษาไทย อะเราเขียนยังไงครับเราเขียนอย่างนี้ใช่ไหม แต่เช่นถ้าเราเขียน กอไก่แล้วก็เขียนกอไก่สระอะ อ่านว่ากะอย่างนี้ ถ้าสระอาเราเขียนอย่างนี้แล้วเราเขียนกอไก่ก็คือ กอไก่ สระอาเหลือแค่ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ก็เหลือแค่ตัวนี้แต่สระอาในภาษาฮินดีจมครับหายไปเลยไม่มีรูปเวลากลับไปอยู่ก็สระอาเวลาไปอยู่กับตัวอักษร หายไปเลย เช่น กอไก่สระอา ก็เขียนแบบนี้ อันนี้อ่านว่ากะเลยครับ อ่านว่ากะ เขาเรียกว่าสระลดรูป เนี่ยสระลดรูปใช่ไหม อานี้ก็เหลือกะอาก็เหลือแค่ออ่างหายไป ตรงนี้ดูนะครับถ้าผมลงก็ขยับโต๊ะ ตอนนี้ถ้าผมลงสารก็ขยับโต๊ะ แต่น่าจะตกลงมาหนักนะ ฮะ เขียนกอไก่ตัวเดียวอ่านว่ากะ แล้วนะครับแล้ว หัวช่องน้ำมันไหลลงมาจะลงตรงกลาง